สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิว นี่ค่ะ
โอ้ยต้นอะไรเนี่ย
อันเป็นต้นส้มค่ะ
ใครให้มาคะ
ยายค่ะ
ยายตุ๊ก
ใช่ค่ะคือวันเนี้ยไม่สำคัญเลยคือวันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ มี
ไม่ธรรมดายังไงคะ
มีส้มสีมีส้มเปรี้ยว
เขาเรียกส้มจีดค่ะ
ใช่ค่ะส่วนอันนี้เป็นส้มแบบส้ม มันมันจะดูหวานหวานเนาะ มัน
ลองชิมดิหวานไหม
เดี๋ยว
เอามาลูกเดียวพอ
โอเคค่ะ
ขนมชั้นเดินมาทำอะไรตรงนี้ขนมชั้นนั่นแน่
ไม่กล้ากินอ่ะ
<laughs>
แกะไม่ได้อะแกะไม่ได้
แกะได้ไหม
หรือยอมได้
ฮะ
ไม่ส้มลูกใหญ่มันแกะได้ ปากปาก คือว่าวันเนี้ย มากินส้มกัน อันนี้คือส้มมันธรรมดา ทิ้งตรงไหนอะ
อ่ะทิ้งตรงใต้ต้นไม้เนี่ย
วันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นส้มแบบธรรมดาใช่ไหม
ส้มจี๊ดเขาเรียกส้มจี๊ด เดี๋ยวมาชิมที่รสชาติจะเป็นยังไง
ดูกันว่ามันจะเปรี้ยวยังไง
เปรี้ยวหรือหวานมาลุ้นกันนะ
ขอขอเอานิ้วแตะหน่อยนะ
<laughs>
เปรี้ยวฮะ มันเปรี้ยวจัง
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว ไม่ได้ทันได้กินเอาลีเป็นแส เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวนะคะ แต่อันนี้ อันนี้ส้มสีเขียวคือส้มเปรี้ยวที่สุดใช่ไหม
ใช่เอาไปเป็นมะนาวทำน้ำพริกได้เลยน้ำพริกมะนาวได้เลย
ใช่ น้ำพริกมะนาว โอ๊ยแกะจนไม่มือไปหมดแล้วอ่ะ
เก่งนี่เก่งนี่แกะเป็นด้วย ถ้าทิมชอบแกะส้มให้แม่กินใช่ปะ
ฉันชอบแกะก็เพราะว่า วิธีการแกะมันอะสบายมากเลยอะ
หันมาดิหันมาดูวิธีการแกะหน่อย
เด็ดออก
เดี๋ยวลองเอาไปให้ย่าชิมดิ ลองชิมเองก่อน <laughs> เป็นไง
เปรี้ยว
รสชาติเป็นไงคะ
เปรี้ยวแล้วชิมดู แล้วอันนี้เป็นแต่ดูดิชีเปรี้ยวมากเลยอะ
สุดยอดมากเลย <laughs> กล้ากินไหม
เปรี้ยว เปรี้ยวอะ ลองให้ฉันกินดูดีว่าฉันจะเปรี้ยวไหมว่าฉันจะสะดุ้งแบบนี้ไหม
เออลองดิ <laughs>
ว่าฉันจะกระโดดนะ ฉันกินส้มไหม
เออน้ำช้างกินส้มไหมคะ
เป็นส้มธรรมดา กินส้มไหม
อ่ะขนมชั้นลองกินส้ม
เจ๊กิน
ให้ขนมชั้นลองกินส้ม <laughs> กินไหม
ฉันกินส้มไหม
ฉันไม่กินหรอก โอเค รู้รสชาติแล้วใช่ไหม
ฉัน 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 ฉันรู้ว่าหนูหลอกฉันใช่ไหม
เออ
ฉันรู้ได้ไงอ่ะ
ดูสิฉันฉลาด โอเค บ๊ายบายกันค่ะ
ยังไม่หมดนะ
ไม่หมดเหรอคะ
เปรี้ยวที่สุดเลยอะเพราะน้ำมันเปรี้ยวที่สุดเลยลองบีบ ตัวมันและน้ำมันจะออกมา
เออ ไม่เอาแม่ไม่กินเปรี้ยว แม่กลัวเปรี้ยว <laughs>
ทำไมมันเปรี้ยวจังเลยอ่ะ
น้ำมันกระเด็นออกมาโดนขนมชั้นแล้ว
โอ้ยอยากกินแล้วมันเปรี้ยวอ่ะ
<laughs> โอเค เอาไปทิ้ง